การสนทนาของพระมหาสาวกเรื่องปฏิจจสมุปบาทครั้งหนึ่งท่านพระสารีบุตรกับท่านพระมหากรติตะอยู่ณป่าอิสิปัต,ตนะมรุษทายวันใกล้เมืองพาราณสีครั้งนั้นท่านพระมหากรติตะออกจากที่หลีกรนในเวลาเย็นเข้าไปหาพระสารีบุตรถึงที่อยู่แล้วได้กล่าวคำนี้กับท่านพระสารีบุตรว่าดูก่อนท่านสารีบุตร ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหนอหรือว่าชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าชรามรณะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านภาษารีบุตรได้ตอบว่าดูก่อนโกธิตะ ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทําเองก็ไม่ใช่ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทําก็ไม่ใช่ชรามรณะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทําเองด้วยบุคคลอื่นกระทําด้วยก็ไม่ใช่ทั้งชรามรณะจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทําเองหรือบุคคลอื่นกระทําก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ท่านพระมห ah ากฏทิตตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสารีบุตรชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหนอหรือว่าชาติเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าชาติเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนกดทิตะชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ชาติเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ชาติเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งชาติจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ท่านพระมหากรติตตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสารีบุตรพบเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหนอหรือว่าพบเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำพบเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าพบเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนกฏทิตะะพบเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่พบเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่พบเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งพบจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีพบ ท่าน 1. พระ ates. มหากรติตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสารีบุตรอุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำอุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่าดูก่อนท่านโกติตะ อุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่อุปทานเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน ท่านพระมหากริตตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสารีบุตรตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่า ดูก่อนท่านโกฏิตะตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่ตัณหาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา พระมาหากฏทิตตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสาริบุรตรเวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำเวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสาริบุตรได้ตอบว่าดูก่อนท่านกธทิตะ เวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำ death, เองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่เวทนาเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ท่านพระมหากฏติตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสารีบุตรผัสสะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่าดูก่อนท่านโกติตตะ ผัสสะเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะท่านพระมหากรติตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตรสลายตนะนเป็นสิ่งที่บุคคลกระทําเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทําเป็นสิ่งที่บุคคลกระทําเองด้วยบุคคลอื่นกระทําด้วยหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทําเองหรือบุคคลอื่นกระทําก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่าดูก่อนท่านโกติตตะสลายตนะน เป็นสิ่งที่บุคคลกระทําเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทําก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลกระทําเองด้วยบุคคลอื่นกระทําด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทําเองหรือบุคคลอื่นกระทําก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะท่านพระมหากฏทิตตะได้ถามอีกว่า ดูก่อนท่านสารีบุตรนามรูปเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านพระสารีบุตรได้ตอบว่าดูก่อนท่านโกติตะนามรูปเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปท่านพระมหากฏติตะได้ถามอีกว่าดูก่อนท่านสารีบุตร วิญญาณเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยหรือหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้เล่าท่านภาษารีบุตรได้ตอบว่าดูก่อนท่านโกติตตะวิญญาณเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณท่านพระมหากกธิตะได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรต่อไปว่า เราทั้งหลายย่อมรู้ทั่วถึงภาสิทธ์ของท่านสารีบุตรเดี๋ยวนี้เองอย่างนี้ว่าดูก่อนท่านโกติตตะนามรูปเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปอันหนึ่งเราทั้งหลายย่อมรู้ทั่วถึงภาสิทธิ์ของท่านสารีบุตรเดี๋ยวนี้อีกเหมือนกันอย่างนี้ว่าดูก่อนท่านโกติตตะวิญญาณเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองด้วยบุคคลอื่นกระทำด้วยก็ไม่ใช่ ทั้งจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคลกระทำเองหรือบุคคลอื่นกระทำก็เกิดขึ้นได้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดูก่อนท่านสารีบุตรก็เนื้อความแห่งภาสิทธนินี้อันเราทั้งหลายจะพึงเห็นได้อย่างไรท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าอย่างนั้นผมจะกระทำอุปมาให้ท่านฟัง วินยูชนทั้งหลายบางพวกในโลกนี้ย่อมรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาสิทธิ์ได้แม้ด้วยอุปมาดูก่อนท่านผู้มีอายุเปรียบเหมือนไม้อ้อสองกรรมจะพึงตั้งอยู่ได้ก็เพราะอาศัยซึ่งกันและกันข้อนี้ฉันใดดูก่อนท่านผู้มีอายุข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันกล่าวคือเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายยตนะเพราะมีสลายยตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุป,ปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดูก่อนท่านผู้มีอายุไมอ้ออสองกรรมนั้นถ้าบุคคลดึงเอาออกเสียกรรมหนึ่งไซตอีกกรรมหนึ่งก็พึงล้มไป ถ้าบุคคลดึงเอากรมอื่นอีกออกไปไซ้รรกอื่นอีกก็พึงล้มไปข้อนี้ฉันใดดูก่อนท่านผู้มีอายุข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันคือเพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งพบเพราะมีความดับแห่งพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ท่านพระมหากรทิตะได้กล่าวว่าน่าอัศจรรย์ท่านสารีบุตรไม่เคยมีแล้วท่านสารีบุตรเท่าที่ท่านสารีบุตรกล่าวมานี้นับว่าเป็นการกล่าวดีแล้วก็แลเราทั้งหลายขออนุโมทนายินดี ต่อคำเป็นสุภาษิตของท่านสารีบุตรนี้ด้วยวัตถุ36เรื่องเหล่านี้คือดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าพิกุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกุนั้นว่าพิรระกุทำมกถึกดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าพิกุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกุนั้นว่าพิกุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าพิกุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งชาติอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าพิกขุธรรมะกะถึกดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าภิกุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งชาติอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกุนั้นว่าภิกุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งพบอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าพิกขุธรรมะกะถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งพบอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกุนั้นว่าภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งพ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งอุปทานอยู่ไสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิก,ข,ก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 ข,ขุธรรมะกระถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งอุปทานอยู่ใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งตัณหาอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิขุธรรมะกะถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งตันหาอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกุนั้นว่าภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิคุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งเวทนาอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมะกะถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งเวทนาอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิกุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งภัตสาสอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิขุธรรมะกะถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งผัสสะอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิกุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะนอยู่ไสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิขุธรรมะกะถึก ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งสลาย,ยตนะอยู่ใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งนํารูปอยู่ใส ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าพิกขุทรมรมกถึกดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งนามรูปอยู่ไสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าภิขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วดูก่อนท่านผู้มีอายุ ถ้าพิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งนามรูปด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิกขุนั้นว่าพิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าพิกุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณอยู่ใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึกดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณอยู่ใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลายอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุธรรมกถึกดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลายอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกพิขุนั้นว่าภิขุผ,ผู้ปฏิบัติธรรมสมควร,รกวควแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งหลายด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งอวิชชาอยู่ใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุทร,รมกถึกดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่าย <ME precedent> เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งอวิชชาอยู่ใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิขุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ดูก่อนท่านผู้มีอายุถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะความเบื่อหน่ายเพราะความคลายกำหนัดเพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชาด้วยความเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วใสก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกขุนั้นว่าภิกขุผู้บรรลุแล้วซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมดังนี้แล